มาแล้ว เรื่องเป็นความบังเอิญเหลือเกินนะครับ นี่คืออีกหนึ่งความเชื่อ ว่าเวลาที่เราเจอผีสางวิญญาณร้าย การแก้ผ้า อาจจะเป็นหนึ่งในหลายๆวิธีที่เราเลือกใช้เพื่อที่จะไล่ ผีสางมารร้ายวิญญาณเหล่านั้นนะฮะ แต่อาจจะไม่เหมือนกับพี่นัท สองดอกที่เล่าเมื่อครู่นี้ที่เจอคนวิกลจริต เปิดช่วงล่างแลกของรางวัลกันซะอย่างนั้นนะครับฟังดีๆนะครับ สำหรับการ์ตูนผีก่อนนอน มีคำถาม นะฮะ กติกาก่อนคำถาม รับคำตอบทาง SMS 468 9101 คำถามจะถามหลังจากที่ เราอ่านการ์ตูนด้วยกันจบแล้วป๋าจะถามคำถาม ของรางวัลมีมอบให้2รางวัลถูกไหมพี่เอ็ม2รางวัลนะครับตอบมาทาง SMS 4689101 นะครับตอบทาง SMS 4689101 เห็นไหมมาอีกแล้ว อาจารย์แดนสุดสาครผมเห็นชื่อบ่อยนะ ขอบคุณ thaitoon ครับ The Shock X thaitoon เสนอการ์ตูนผีก่อนนอนคืนนี้ อ่านด้วยกัน ฟังพร้อมกันดูพร้อมกันเรื่อง แก้ผ้า ไล่ปอบ อาจารย์แดนสุดสาครครับ วันนี้ยังไม่ได้อ่านมาก่อน อ่านไปพร้อมๆกัน หลังจากจบม.3 แล้ว ไอ้ทื่อ หรือสมชาย ก็เข้าไปเรียนต่อในเมืองโดยอาศัยวัด เพื่อความประหยัด ไม่ต้องเสียทั้งค่าที่พักและค่าอาหาร แต่พอถึงวันหยุดติดต่อกันหลายวัน เขาก็จะ แวบกลับบ้านเสมอ อ้าวไอ้ทื่อ กลับบ้านอีกแล้ว มูนี้กลับบ่อยจัง โดดเรียนหรือเปล่าวะ ไม่เคยโดดเลยนะพ่อ ว่าแต่พ่อเถอะ เมื่อไหร่จะเลิกเรียกฉันว่าไอ้ทื่อสักทีล่ะ ก็เอ็ง ทื่อๆจะให้ข้าเรียกอะไรอะวะ พ่อ ชื่อมันเชยฉันเปลี่ยนเป็นปีเตอร์แล้วเรียกเตอร์ก็ได้ เชอะ ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้บอกว่าเชยไอ้ลูกไม้หล่นไกลต้น พอได้เรียนสูงหน่อยทำสูงเปลี่ยนชื่อเหมือนฝรั่งโกอินเตอร์หรือไงฮะ นะ พูดทันสมัยซะด้วย ว่าแต่ว่ามีอะไรกินบ้างอะฉันหิวแล้วพ่อ เอา เข้าไปหากินเองสิวะ เฮ้ย มีแต่น้ำพริกปลาทูผักริมรั้วชีวิตพอเพียงจริงนะพ่อ คนสมัยก่อนตัวโตแข็งแรงก็เพราะน้ำผักเอาขอผักน้ำพริกปลาทูนี่แหละเว้ยไอ้ทื่อ ปีเตอร์พ่อเรียกปีเตอร์ เออไอ้เตอร์ก็ไอ้เตอร์ มีอะไรก็กินกินไป ไม่ต้องพูดมากกูรำคาญ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ มีอะไรวะไอ้ทองก้อน ตะโกนเรียกข้าสลั่นทุ่งเชียว ไอ้เท่งไอ้เท่งลูกชายฉันมันถูกผีปอบเข้าสิงไปช่วยลูกฉันหน่อย เออ เอ็งกลับไปก่อนเดี๋ยวข้าจะรีบตามไปนะ พ่อ สมัยนี้ยังมีผีปอบอยู่เหรอพ่อ อยากรู้ก็ตามไปดูสิไอ้คุณเตอร์ตามมา อยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วว่าผีมีจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่เรื่องเล่า ปอบ เกิดจากคนที่เรียนวิชาอาคมเดรัจฉานวิชา แต่ไม่ปฏิบัติตามกฎข้อห้ามได้ทั้งหมด วิญญาณเร่ร่อนจึงเข้าสิงสู่อาศัยร่างหากินโดยไม่มีใครรู้ ผู้ใหญ่มาช่วยแล้วผู้ใหญ่มาช่วยแล้วผู้ใหญ่มาแล้ว กลับไปซะไอ้หมอผีกระจอก เอ็งทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เพราะไม่ได้ใช้งานมานาน คาถาคงเข้าหม้อหมดแล้วบ้าง ท่าทางจะเก่งนะมึง บอกข้ามาสิ ว่ามึงมันใคร มาจากไหน ถ้าไม่บอก กูจะไม่ยั้งมือแน่ กูไม่บอกอย่ามาขู่กูกูไม่กลัวมึง <laughs> ปอบ มักจะสิงร่างคนที่อ่อนแอเช่นเด็ก ผู้หญิงหรือคนแก่ แล้วจะค่อยๆกัดกินอวัยวะภายในเช่น ตับไตไส้พุง จนคนผู้นั้น ตาย ดังนั้น หมอมนจึงต้องรีบขับไล่บังคับให้มันออกและให้บอกร่างที่มันอาศัยอยู่ เรียกว่า คนเลี้ยง พวกเอ็ง ช่วยกันจับมัน มัดด้วยสายสิญจน์นี่เร็ว เร็วเข้า ชาวบ้านที่มาดูช่วยกันจับเด็กชายที่ถูกผีเข้าสิงมัดอย่างทุลักทุเล เอ้ยทำไมมันแรงมากๆอย่างนี้วะ ไปกูไปกู นั่นน่ะสิ เด็กแท้ๆแรงเยอะชิบ เสร็จแล้วก็รีบถอยออกมา ไปกู บอกกูมาซะดีๆว่าใครเลี้ยงมึง ไม่งั้น กูจะจัดการกับมึงด้วยมีดหมอนี่แน่นอน
ข้าบอกให้พวกมึงก็ไล่มันไปจากหมู่บ้านนะสิข้าไม่บอก
งั้นกูมีวิธี ที่จะให้ทุกคน รู้ว่ามันเป็นใคร มันจะต้องอับอายแล้วหนีไปเองก็ได้ พูดจบ ผู้ใหญ่ ก็เอาหวดที่นึ่งข้าวเหนียวคลุมหัวของไอ้เท่ง
มึงจะทำอะไรกู มึงอย่านะ
กูจะโกนหัวมึงแล้วร่างที่เลี้ยงมึง ก็จะหัวโล้น ทุกคนก็จะรู้ว่า คนที่มึงอาศัยร่างเป็นใคร ท่องคาถาจบบท ผู้ใหญ่ก็เอามีดหมอ ขูดหวดทำเหมือนกำลังโกนหัวให้ผีปอบ ใครหัวโล้นคนนั้นคือปอบ ฮะ มันจะเป็นไปได้ไงอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะพ่อ แล้วเองจะได้เห็น แต่อย่าไปทักมันนะ มันจะอับอายแล้วก็อาฆาตเอง เอาล่ะ แกมัดไอ้เท่งลูกของเองได้แล้ว ปอบมันอยากจะหนีออกไปเต็มทีแล้วล่ะ พอแก้สายสิญจน์ออกลมก็พัดผ่านไปวูบใหญ่อย่างน่าประหลาดใจ อ่ะ ลูกเองปลอดภัยแล้วไอ้ทองก้อน
ขอบคุณผู้ใหญ่มาก ที่ช่วยไม่ให้ผีปอบกินลูกฉัน
เออ ข้ากลับละ แล้วอย่าลืมสังเกตด้วยว่า ใครหัวโล้นบ้าง ให้รีบไปบอกข้านะ พ่อ ฉันขอไปคุยกับลุงเหมที่ท้ายวัดนะ แล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมา
เออ
ระวังตัวหน่อยละกัน ข้ารู้สึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ ปีเตอร์หรือทื่อ ปลีกตัวเดินไปบ้านของตาเหม เพราะเคยมาคุยกับแกเสมอตอนที่ยังไม่ได้ไปเรียนที่ในเมือง แกเป็นคนแก่ที่ไม่สุงสิงกับใคร ชอบอยู่คนเดียว แต่เป็นคนที่คุยเรื่องสนุกมีเรื่องเล่าให้ฟังไม่เบื่อ ลุงเหม ลุงเหม ลุง ไอ้ทื่อเหรอ มาทำไม ได้ข่าวว่าไปเรียนในเมืองแล้วไม่ใช่หรือ ครับ ผมกลับมาบ้านก็เลย แวะมาคุยกับลุงไง ขับไปซะ ข้าไม่อยากคุย ข้าไม่สบาย เดี๋ยวเองอาจจะติดเชื้อไข้จากข้า ขับไปซะ ลุงไม่สบายเหรอ ผมจะไปซื้อยาให้นะลุง ไม่ต้อง แล้วต่อไปเอ็งก็ไม่ต้องมาหาข้าอีกนะ ข้าไม่ต้องการพบใครอีกแล้ว ข้าเกลียดทุกคน ข้าอยากอยู่คนเดียว เงียบๆ ไป สงสัยไข้จะขึ้นสูง ต้องรีบไปหาซื้อยามาให้แกซะแล้วล่ะ ชายหนุ่ม รีบไปหาซื้อยาแล้วกลับมาที่บ้านตาเหมอีกครั้ง นั่นลุงเหมนี่ ดูแกแข็งแรงดี เอ๊ะ แต่หัวแก โอ๊ย หัวแกโล้น แสดงว่าแกเป็นปอบ ตามที่พ่อบอกแน่ๆเลย ชายหนุ่มจึงเปลี่ยนใจกลับบ้านแล้วเล่าให้ผู้เป็นพ่อฟัง นั่นไง ข้าคิดไว้แล้วไม่มีผิด จึงบอกให้เอ็งระวังตัวไว้ไง คราวนี้เชื่อหรือยังล่ะ ว่าผีมีจริง แล้วเราจะทำยังไงต่อไปอะพ่อ เดี๋ยวมันอาย มันก็หนีไปเองนั่นแหละ วันต่อมา ลุงผู้ใหญ่ ลุงผู้ใหญ่ มีอะไรวะไอ้จุน พ่อข้าไม่อยู่หรอก ตายห่าแล้ว น้องข้าถูกผีปอบเข้าสิงแล้วใครจะช่วยวะเนี่ย พี่ชายมันไปตามผู้ใหญ่แล้ว เดี๋ยวมึงเจ็บตัวแน่ผีปอบ <laughs> กว่าผู้ใหญ่จะกลับมาข้าก็อิ่มแล้ว อย่าทำอะไรเธอนะ ข้ารู้นะว่าแกเป็นใคร หน่อยช่วยโอกาสตอนพ่อข้าไม่อยู่นี่หว่า ไอ้ชื่อพ่อมึงทำกูให้อับอายมึงยังจะมาขัดขวางกูอีกฮะมึงอยากลองดีกับกูหรือไง ต้องลองดูตามวิธีของเราบ้างแล้ว ทุกคน ออกไปข้างนอกให้หมดแล้วปิดประตูห้องให้ด้วย ข้าจะทำพิธีไล่ผีเอง ไอ้เด็กว่าวานซืนมึงจะทำอะไรกูได้แต่กูกินอีแจ่มไม่อิ่มกูจะกินมึงอีกคน <laughs> ได้ข้าจะข่มขืนนางแจ่มแล้วสิเฮ้ยไอ้นั่นเองหาเธอทำไมเองจะทำอะไรข้าจะข่มขืนเฮ้ยไปอย่าทำอะไรบ้าๆนะเดี๋ยวฟ้าผ่าตายห่ากูเป็นผู้ชายปล่อยกูเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย เชิดสิงโตกันแล้ว พลัน ประตูก็ถูกเปิดออก ร่างของสาวแจ่มล้มฟุบลงหน้าประตูมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกจากร่าง ทำให้ทุกคนตะลึงไปตามๆกัน แน่จริงออกไปทำไมล่ะ กูไม่อยากเสียตัวตอนแก่กับไอ้ไม้ป่าเดียวกันเฮ้ยอย่าแหยงเอ้ย ไอ้ทื่อมึงจะข่มขืนน้องกูวะเปล่าข้าช่วยไล่ผีปอบนะ ข้าไม่มีเวทมนต์ก็เลยลองทำแบบนี้ดูมันได้ผลเห็นไหมมันออกไปแล้ว มึงถือโอกาสมึงต้องรับผิดชอบน้องสาวกูด้วย ใช่ ถือว่าพ่อเป็นผู้ใหญ่ทำแบบนี้ได้ยังไงนางแจ่มมันเสียหายนะโว้ย อ้าว ก็อุตส่าห์หาวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ไงเป็นอย่างนี้วะ ข้ายังไม่ได้ทำอะไรนางแจ่มเลยนะไม่รู้แหละแกต้องรับผิดชอบน้องข้าเฮ้ยไม่งั้นนะมึง เอาละ ข้าจะให้มันรับผิดชอบโดยมั่นกันไว้ก่อน พอมันเรียนจบ ข้าก็จะจัดงานตบแต่งให้นะ อ้าวผู้ใหญ่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้าว พ่อคุมหนุงทนเลยเหรอ แล้วไอ้ปอบแล้วผู้ใหญ่ไอ้ปอบอ่ะ มันคงเพนไปหากินที่อื่นแล้วล่ะ เอ้า จบเลย แม่แล้วอีแจ่มมันก็น่ารักซะด้วยสิ ไอ้ชื่อมันคงวางแผนไว้ก่อนแล้วล่ะนะครับ ว่ามันแหม อันนี้เป็นความเชื่อก็ไม่น่าจะใช่ทางพุทธน่าจะเป็นทางพราหมณ์ฮินดู นะฮะในการแบบ โชว์ความศักดิ์สิทธิ์ของศิวลึง นะฮะปอบกลัวนะฮะสนุกดีแก้ผ้าไล่ปอบอาจารย์แดนสุดสาครนะครับ